นะ
คลิปตู้ทิปเออตู้เธอเวลาไอ้คลิปคลิปไปรษณีย์
ไปรษณีย์ไปรษณีย์ซิ่ง
ไอ้สัตว์วันรุ่งขึ้นโดนไปเตือนเลย
เฮ้ยหน้าปัดเราหลบยัง
เรียบร้อย
แชร์ยังข้างในแก้ว ไม่เห็นมันเด้งเลย โอ้โหอากาศเย็นด้วย แรงแน่นอน เดี๋ยวมาดูฮะม้าแท้ม้าไม่เยอะม้าไม่มั่วม้าไม่โม้ จี เค มันทางของเราเว้ย จี เค มันทางของเราเว้ย เอายัง โอ้คนดูน้อยว่ะตอนนี้กี่โมงเนี่ย ผมรอพวกคุณอยู่นะครับกดแชร์หน่อย เดี๋ยวส่งงานหน่อยสามคันส่งงานสามคัน เฮ้ยส่งงานสองคันบอนี่สองคันก่อน จี เค จี เค นะ จี เค จี เค Turbo เอส ซี กี่ม้าเนี่ยสองร้อยกว่าม้ากับสามร้อยกว่าม้า เนี่ย สองคันรวมกันหกร้อยม้า เดี๋ยวนี้เราส่งงาน จี เค หกร้อยม้านะครับสองคันนะ แอล สิบห้า Turbo อ่ะเดี๋ยวมาดู ล่าสุดนี่ แชมป์ไปแล้วใช่ไหมเห็นแล้วใช่ไหมว่ารถ พันห้าเทอร์โบ แรงที่สุดในประเทศไทยวิ่งแบบไหน แล้วรถถนน ถ้าเป็นสเต็ปถนนวิ่งแบบไหนมาดูพร้อมกันสดๆนะครับ มาดูพร้อมกันสดๆ สเต็ป สนาม ทำให้ดูแล้วนะครับ AZC สายแข่งก็ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ย้ำตอกย้ำเข้าไปอีกทีว่า กูไม่ได้เป็นอะไรนะ กูเป็นแชมป์ นะครับ เพราะนั้น เดี๋ยวมาดูสเต็ปหลังถนนบ้าง มาดูสเต็ปหลังถนนบ้างกดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ กดแชร์ให้ผมหน่อย เดี๋ยวชมพร้อมกันว่าหลังถนน AZC วิ่งยังไง นะครับ นะครับ น้าแจ่มเป็นอะไรน้าแจ่มเป็นอะไร น้าแจ่มเป็นแชมป์ นะฮะ อะไรจะทำไมกลับดึกทำไม อ๋อจอดรออยู่ไหนนี่ อ๋อเรียกโบ๊ะเอ้า แม่ผัวทิ้งด้วย เริ่มแล้วเริ่มไม่มารับแล้ว
ไม่มารับแม่แม่มาส่งด้วย ของใครอ่ะ
ของลูกค้า
เอาไปไหน
กดแชร์ให้ผมยังครับอ้าวคันไหนก่อน คันไหนก่อนครับจะเอาคันแดงก่อนแล้วคันเทาก่อน เอาคันไหนก่อนครับอยากชมคันไหนก่อน ขอคอมเมนต์เลยครับเอาสีเทาหรือสีแดงก่อนครับผม สีเทาหรือสีแดงก่อนครับ โอ้โหหนาวชิบหายเลยว่ะ มันหนาวเงี้ย เอาเทาก่อนหรือแดงก่อน แล้วฝ่ายไม่มาเหรอเอฟบีอ่ะมึงได้สั่งเข้าไปปะเนี่ย เดี๋ยวกูสั่งงานอื่นแม่งเลยเหี้ย แดงครับนะเทาก่อนได้ไหม เอาม้าน้อยก่อนได้ไหม ว่าลองเลยดีกว่าเสียเวลาแล้วเหี้ย แข่งวันไหนอันนี้ไม่ได้แข่งอันนี้รถถนน แข่งพอแล้วไม่แข่งแล้วแชมป์ไปแล้วปีนี้พอเลิก ปีนี้พอเลิก เออ ปีนี้พอแล้วเลิก พอเอาคันเท้าก่อนแล้วกันเอาแรงม้าน้อยก่อน เดี๋ยวต่อด้วยคันแดงไป ลุย มาสเต็ปถนน ห้าเกียร์ก่อน อืม สองแสนกว่าโล สองร้อยม้า จูจบมาได้ขึ้น dyno ขึ้น dyno ครับตอนนี้ขึ้น dyno หมดครับแต่จบถนนเนี่ยคนแม่งไม่เข้าใจเว้ย คือที่เนี่ยครับข้อดีของ AZC เวลาจูนรถคือที่นี่กูเก็บถนน ที่มันดีกว่าชาวบ้านเขาเพราะกูจูนถนนเก็บถนน ส่วน dyno มันเป็นเพียงแค่ที่วัดแรงม้าไว้หลอกเด็ก เวลาเด็กมันคุยกันเนี่ยมันจะเอาไว้โชว์กับมันสะดวก tuner กับเอาไว้วัดว่าที่จูนแล้วมันได้ม้าเท่าไหร่ นะครับเจ้าของอยากรู้ก็ขึ้น dyno นึกออกไหมครับแต่ที่ AZC เนี่ยมันเสือกได้เปรียบชาวบ้านเขาเพราะน้าแจ่มเนี่ยมันลองเองขับเอง จูนถนนมันถึงแรงกว่าเขา dyno เนี่ยเดี๋ยวนี้มันมั่วกันไปหมดแล้ว แต่ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนึกออกไหมครับ dyno เนี่ยเราฟรีบ้างแถมบ้างราคาพิเศษบ้าง ทักมาได้เลย คือถ้าห่วงแต่ dyno เนี่ยนะโน่นไปจูนชลบุรี สี่พันห้าร้อย พร้อม dyno เยอะแยะเดี๋ยวนี้จูนรถอะฟรี dyno สามพันห้าร้อย ยังฟรี dyno เลย เพียบเลยไปกด TikTok ดูดิ จูนพร้อมท่อพร้อม dyno หกพันห้าร้อย ยังมีเลย ฝีมือมันไม่เหมือนกัน ความจริงมันไม่เหมือนกันที่ AZC แพงกว่าเขาเพราะผมเก็บถนนทุกคัน ไม่ใช่ดูแต่ตัวเลข รถทุกคันที่ขึ้น dyno สุดท้ายแล้วคือเก็บถนนนะครับสำคัญคือเก็บถนนที่อื่นทำไม่ได้หรือทำได้น้อยหรือเขาไม่ทำกัน AZC ทำเป็นอู่แรกๆของประเทศไทยที่ใช้แนวนี้ dyno มีประโยชน์ครับแต่ว่าสำหรับ weight ที่มันซ้ำๆเดิมๆบางครั้งก็ไม่จำเป็น dyno คือตัววัดแรงม้าลูกค้าอยากวัดแรงม้าเมื่อ สองพัน บาท จูนบน dyno เพิ่มอีก สองพัน แต่ณเดือนนี้ผมมีฟรี dyno ให้ในหลายๆเคส นะครับนัดได้เลย นะครับนัดได้เลย ผมทำแพงผมแพงกว่าที่อื่นห้าร้อยพันหนึ่งพันห้าผมแพง นึกออกไหมครับแต่ผมแรงกว่าเขา ผมมั่นใจว่าพันห้าผมแรงสุด ซิตี้พันเทอร์โบผมก็แรงสุดผมกล้าพูด มาได้เลยอย่าคิดเยอะ นะครับไม่ต้องไปเสียน้อยเสียมากจะขึ้น dyno หรือไม่ขึ้น dyno ผมเต็มที่แต่เก็บถนนทุกคันแต่ขึ้น dyno ได้มีกราฟแรงม้าเอาไว้โชว์เพื่อนได้รู้ว่าจูนแล้วแรงขึ้นแค่ไหนอันนั้นคือประโยชน์ของ dyno กับ tuner ทำงานง่ายขึ้น นะครับสั่งได้เลยแต่ตอนนี้มีโปรอยู่แล้วสบายสบาย เอามา ดูพันห้าเทอร์โบก่อน เนี่ยมาดูสองร้อยม้า AZC วิ่งยังไงจะได้เข้าใจ นะครับเวลาที่อื่นเขาบอกโอ้ยสองร้อยม้าไส้เดิมแรงโคตรพ่อโคตรแม่อ่ะมาดู เวลาที่ผมบอกว่ามันโม้อ่ะอ่ะมาดูของจริง ห้าเกียร์ไม่เปิดรอบนะครับ พร้อมแล้วบอกนะ ผมขับรถมือเดียวอาจจะสับเสิร์ฟเปลี่ยนเกียร์ลำบากหน่อยนะครับ อ่าคันนี้นะครับ วิ่งสองแสนกว่านะครับฟิตเครื่อง นะครับสองร้อยม้า ลูกเดิมนะครับเอ้ยเออลูกเดิมลูกซิ่งวะ นี่โลบูทไปดูนะง่ายๆนะ ประมาณสองร้อยต้นๆนะครับ เอานะผมไปเร็วๆนะ รถแปลงใหม่ปะเนี่ย คันนี้รถแปลงใหม่ปะเนี่ย โอ๊ตคันนี้รถแปลงใหม่ปะเนี่ย โอ๊ตดูไลฟ์อยู่เปล่าเช็คหน่อยดิคันนี้รถรถรถแปลงเกียร์มาหรือเปล่า ไม่ไม่ตรงนะ ไม่ไม่ตรงนะคันนี้ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวลองใหม่ ไม่น่านะแป๊บหนึ่ง อ๋อได้แล้วเมื่อกี้ฟรี เมื่อกี้ฟรีเมื่อกี้ฟรีโอเค เมื่อกี้มันฟรี เอามาเดี๋ยวจอดหลอกให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่ง สักครู่นะ อ่ะมา กินฟรีเยอะ ผมถือมือเดียวอ่ะ ถือกล้องมือหนึ่งสับเกียร์มือหนึ่งงงไหมล่ะ อ่ะพร้อมยังเดี๋ยวจอดหลอกให้ดูใหม่ครับ เดี๋ยวจอดหลอกให้ดูใหม่ครับคันนี้ สั้นๆนะเกียร์เดิมรอบไม่เปิดแคมเดิมนะครับ แคมเดิมสปริงเดิมนะครับคันนี้ ลูกค้าอยากไปต่อเติมแคมหน่อยนะแรงแรงอีกเปิดรอบไปอีก สองร้อยสามสิบต้องมี อันนี้รอบเดิมๆตัด เจ็ดพัน นะครับ เอานะเอานะ เอานะ พอยัง พอยังครับ ไปกันต่อไปยังครับ อ่าพอยังครับคันนี้ขอเสียงเลยครับจะได้ไปคันต่อไปครับผม กับ GK azcturbo นะครับ เดินนิ่งอยู่กับรถเดิม เสียงเงียบกริบ เสียงเงียบเดินนิ่งแอร์เย็นเหมือนขับรถเดิมอ่ะ เนียนๆกิ๊บๆนะครับ นะครับ H ไดบวก camber ใส่ เอฟ เค เท่าไหร่ครับสอง สามสามเก้า บวก ห้าพันห้าร้อย ครับ ทักบ้านเขียวได้เลยครับ อ่ะไป คันต่อไป เฮ้ยไฟไม่ติดเหรอ
ผมปิดนะ
ติดไหมอ่ะ
ว่าเดี๋ยวมันแทงตาพี่
มา คันต่อมา ขอเอาบูทลงก่อนแรงไป อ่ะ อันนี้บ้าง แชร์หน่อยคนนี้แชร์หน่อยพวกเรา โอ้แรงชิบหาย เอายัง เอาเสียงหน่อย ว้าว โอ้ไม่มีคอมเมนต์เลยว่ะ ไม่มีคอมเมนต์ไม่มันเลยว่ะ ไม่มีใครแชร์ให้เลยว่ะ ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย คอมเมนต์ไม่เดินเลยว่ะ อ้าว โอ้เกียร์ไม่เข้า คันนี้สามร้อยกว่าม้าครับ ผมวิ่ง low boost ก่อนนะ กดแชร์ยังกดแชร์ให้ยัง กดแชร์ก่อน กดแชร์ก่อน ผมไม่ชอบคันเกียร์อันนี้เลยว่ะ ไม่ work เลย แชร์แล้วนะ เอานะจะเริ่มแล้วนะ อีกรอบหนึ่งให้อีกรอบหนึ่งนะ เอานะ เอานะ จับเวลากันเองนะ ได้ปะ ได้ปะ พอยัง พอยั อย่างนี้พอยัง อย่างนี้พอยังครับ พอยังครับ พอยังครับพวกเรา นี่เปลี่ยนเกียร์แบบนุ่มๆเลยนะ เจ้าของได้ไปใช้ต่อยาวๆ เดินนิ่งกิฟ ทะลุไม้ครับ นี่ผมไม่ได้ลากรอบไปนะ สองสามสี่ไม่ได้ลากรอบไปนะ ไปเรื่อยๆนุ่มๆเลยนะ พันห้าเทอร์โบ แต่เจ้าของอ่ะชอบแช่คันนี้ เทอร์โบขึ้นนุ่มๆเลย ได้แล้วนะ เดี๋ยวลองให้ดูอีกรอบนึงกัน โอ้โหดูเกียร์สองเลย ดูเกียร์สองเลย พอยัง พอแล้วเนี่ย พอแล้วนะ แรงแล้วล่ะ ยังไปได้อีกนะ ยังไปได้อีก ยังไปได้อีก แค่นะครับแค่นี้นะสนใจครับพันห้าเทอร์โบ เอ และ ซี ครับ